บางคนบอกว่าทุกวันนี้อยู่ยากสังคมไทย
ครับ
บางทีอยู่แบบตัวใครตัวมันแต่ไม่เสมอไปนะคะ อย่างกรณีนี้เนี่ยไรเดอร์เขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งท่าทางผิดปกติ เหมือนเอา GPS ไปติดที่รถมอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงที่ไปจับจ่ายที่ตลาดแห่งหนึ่งนะคะ ไปดูภาพกันค่ะ คือต้องบอกว่าพี่ไรเดอร์คนนี้เนี่ยเขาช่างสังเกตเหมือนกันนะ
ครับ
สังเกตเห็นปุ๊บก็ถ่ายคลิปเอาไว้เลย บันทึกภาพจังหวะที่มีผู้ชายคนหนึ่ง ลับๆล่อๆอยู่ที่มอเตอร์ไซค์ของหญิงสาวที่จอดเอาไว้ริมถนน หน้าตลาดใหม่นาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี จากนั้นก็นำคลิปนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์ค่ะ เพื่อที่จะเตือนภัยสำหรับผู้หญิงที่เดินทางคนเดียว แล้วก็มักจะไปที่เดิมๆซ้ำๆนี่แหละค่ะ จอดรถให้ระวังหน่อย เพราะว่ามาเจอผู้ชายคนนี้ละค่ะมีความผิดปกติทำอะไรลับๆล่อๆ ไรเดอร์เขาสังเกตเห็นพฤติกรรม เหมือนบอกว่าเอ๊ะเอาอะไรไปติดที่มอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
ที่รถนะครับ
พยายามเดินเข้าไปใกล้ไปตามแล้วนะคะ สุดท้ายก็คลาดกันกับผู้ชายต้องสงสัยคนนี้ค่ะ
ครับไปเปิดใจคุยกับไรเดอร์นะครับเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาสังเกตเห็น
มันคือน้ำยาอะไร
ผู้หญิงที่เป็นพนักงานส่งของคนหนึ่งมาส่งของที่ตลาดทุกวันช่วงเช้ามืดแล้วก็มีชายปริศนาครับมาดักซุ่มรอประมาณสักห้านาทีจากนั้นก็ทำทีเดินวนรอบๆรถมอเตอร์ไซค์ของฝ่ายหญิงหยิบอุปกรณ์คล้ายกับเครื่อง
ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยเหรอ
GPS มาติดเอาไว้ที่มอเตอร์ไซค์ของฝั่งผู้หญิงวันแรกที่เห็นก็ยังไม่แน่ใจอ่ะผ่านพ้นไปวันต่อมาตั้งใจเลยคือตัวพี่ไรเดอร์เนี่ยตั้งใจเฝ้าดักรอแล้วก็เจอ
ค่ะ มาอีก โอ้
เหมือนเดิมเป๊ะเลยคุณสจีก็เลยตัดสินใจแอบถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
ค่ะ
จากนั้นก็ไปบอกเตือนฝั่งของผู้หญิงนะครับให้เขารู้ตัวว่าเนี่ยเหมือนจะมีคนเอาอุปกรณ์
ค่ะ
GPS มาติดที่มอเตอร์ไซค์ของคุณนะเป็นการเตือนภัยสังคมเพราะว่าผู้หญิงก็มาคนเดียวกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยครับ
ฝากเตือนภัยกับผู้หญิงที่เดินทางคนเดียวนะครับที่เดิมๆซ้ำๆเวลาเดิมให้สังเกตตามแฮนด์หรือว่าตามรถของตัวเองมีสิ่งผิดปกติอะไรก็ สังเกตก่อนที่จะเดินทางครับเพราะว่าอันนี้อันตรายมากๆถือว่าอันตรายเพราะว่าพี่เขาพี่เขาบอกว่าเขามีเอ่อ มีอาการมึนๆแล้วก็ง่วงนอนมากๆตอนที่ไปถึงบ้านสองวันนะครับอาจจะเกิดจากอะไรที่เขาไปทาตรงแฮนด์ก็ได้
โอ้อะคือเรื่องนี้ยังไม่ขอสรุปกันแล้วกันนะมันก็ยังสงสัยหลายประเด็นเพราะว่าฝั่งไรเดอร์บอกพอไปคุยกับหญิงผู้เสียหายเขาบอกกลับถึงบ้านมึนๆมีอะไรไปทาตรงแฮนด์ทำให้เขามึนหรือเปล่า
ค่ะ
ยาป้ายอะไรแบบนี้นะครับแต่ฝั่งไรเดอร์บอกเจตนาก็คือต้องการจะเตือนภัยสังคมแหละเห็นอะไรลับๆล่อๆนะฮะไม่ชอบมาพากลก็เลยอยากจะไปแจ้งฝั่งของผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดจุดนี้แต่ว่าเบื้องต้น
อืม ค่ะ อืม
ยังไม่ได้มีการแจ้งตำรวจอะไรนะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอีกครั้งนะครับ ว่าคนที่เอาอุปกรณ์แปลกๆมาติดตามมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านคือใคร เขาทำไปทำไม
เออ เราไม่รู้เจตนาเขาทำไปไง แต่ว่าจริงๆแล้วควรที่จะกระซิบบอกตำรวจหน่อยแล้วกันเนาะให้ตำรวจเนี่ยมาเฝ้าดูแล้วกันว่าพฤติกรรม
ใช่ครับ
ผมปิดงานเลยเนี่ยผมไม่ได้รับงานเลย
แบบนี้ มันผิดหรือเปล่า
อืม
หรือว่าจะเชิญตัวผู้ชายคนนั้นเนี่ยมาพูดคุยมาซักถามหน่อยว่าที่เขาทำลงไปต้องการอะไร หรือว่ารู้จักกันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะคะ
ใช่ เออ ๆ ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ